สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้นางก็สิเป็นตัวแทน คุณสามีไปรับต้นกล้ายางนา อยู่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัดนครราชสีมาที่ไปขึ้นทะเบียนขอไว้ไหมค่ะ แต่ต้นยางนาไปปลูกตอนนี้ตอนแรกนะไปรับได้แต่ต้นผักขี้เหล็ก ต้นยางนามันยังไม่โต เจ้าหน้าที่เพื่อนยังไม่ปล่อยยังไม่แจกยังไม่มอบค่ะเพราะว่าเอาไปแล้วมันสิตาย ตอนนี้ เพิ่นพร้อมแล้วค่ะ นางก็สิไปรับแทนคุณสามี ตอนนี้คุณสามีเพิ่นไปทางไหนน้อ เพิ่นไป เพื่อชาติค่ะ นางก็สิเฮ็ดนาค่อยอายปลูกป่าค่อยอายละจ้าค่อยติดตามเบิ่งเด้อค่ะเด้อพ่อไปฮอด ศูนย์ต้นกล้าก็ไอ้ศูนย์ เพาะชำ ต้นกล้าเราจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงตอนนี้ขออนุญาตไปหาเติมน้ำมันก่อนค่ะเพราะว่าไกลอยู่เด้พี่น้อง จากเฮือนไปก็ ประมาณเกือบ10 โลค่ะ ไปขออนุญาตไปเติมน้ำมันก่อนนะจ้าเด้อ เดี๋ยวไปฮอดศูนย์เพาะชำเดี๋ยวจะเอาให้ดูอีกทีนึงถ่ายให้ดูอีกทีนึงว่า คุณสามีมอบหมายหน้าที่ให้นางรับผิดชอบให้นางสิรับผิดชอบได้บ่ค่ะ นางเฮ็ดได้หมดแหละค่ะเพราะว่าเธอคือมนุษย์เมียและมนุษย์แม่จ้า ตอนนี้ก็สิขออนุญาตไปเติมน้ำมันก่อนค่ะเพราะว่า ไกลอยู่น้ำมันมีน้อยๆหนึ่งคุณสามี เอารถมาจอดไว้ให้ก็บ่มีน้ำมันจักเทื่อเด้ค่ะ ว่าแต่นางขี่บ่ได้นางก็ได้เติมบัดนั้นแหมเพิ่นจะแม่นฉลาดคัก <laughs> ไปบ่ฉลาดเกินคุณสาเป็นไปบ่ได้อีกแล้วค่ะสำหรับฉลาดสำหรับคุณเมียนะคะไม่ได้ฉลาดสำหรับคนอื่นแต่สำหรับคนอื่นน่ะย่อมเสมอค่ะ แต่สำหรับเมียนี่เมียเฮ็ดเมียเฮ็ดพะนะพี่น้องไปพี่น้องไปเติมน้ำมันกันนะจ้าเดี๋ยวค่อยพ้อกันอยู่ศูนย์เพาะชำต้นกล้านั่นแหละค่ะ ไปค่ะเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ไปต่อจ้า กล้องอาจสิสั่นจักหน่อยเพราะว่ากล้องของแท้มันไปนำ เจ้าของเพิ่น <laughs> คุณสามีเอากล้องของแท้ไป อันนี้ก็กล้องอยู่ในรถ สั่นแน่กับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปใกล้ๆศูนย์เพาะชำต้นกล้า เขาเรียกศูนย์เพาะชำกล้าไม้เนาะ เอิ้นผิดจ้า เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งอีกทีนึงนะพี่น้องเนาะได้จ้าตามกันไปจ้า อันนี้ก็เป็นเส้นทางลัดค่ะทางรอบเมือง ที่จะเชื่อมไปหาถนนนั่น ที่เรียกอะไรนะสามแยกปักถนนมิตรภาพสามแยกปักธงชัยนะคะ ที่จะไปเครื่องบินไปปักธงชัยนะคะเป็นทางลัดได้ค่ะพี่น้อง นางก็บ่ค่อยเข้าใจถนนหนทางบ่ได้ดอกค่ะบ่ค่อยได้ออกบ้านมีแต่กลับบ้าน ทำมิตรภาพกลับบ้านเฮาอย่างเดียวค่ะ ถนนเลาะเมืองซอกแซกนี่ก็บ่ค่อยได้ไป แต่ยามคนสามีอยู่เพิ่นจั่งค่อยพาออกมาหากินก๋วยเตี๋ยวข้างๆเมืองแหมค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวต้องมากินก๋วยเตี๋ยวนอกเมืองนะคะเพราะว่ามีก๋วยเตี๋ยว แปลกๆไป ขออนุญาตก่อนนะคะพี่น้องไปต่อ หม้องนี้ถนนเส้นนี้ก็คือถนนทางลัด เลาะรอบๆเมือง ไปเชื่อมใส่ถนน นครราชสีมาปักธงชัยนครราชสีมากบินทร์บุรีค่ะพี่น้อง ออกทางใหญ่แล้วเด้อจ้าข้างหน้านี่ก็เป็นถนนใหญ่แล้วค่ะ นี่ออกถนนใหญ่แล้วค่ะ ถนนเส้นนี้คือ อำเภอปักธงชัยวังน้ำเขียว กบินทร์บุรีค่ะออกจากตัวเมืองไป ถนนเส้นนี้แหละค่ะที่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้นครราชสีมาก็อยู่ด้านขวามือค่ะ แม่นางต้องไปตามไฟแดงค่ะ ให้ไปยูเทิร์นนำเพิ่นบ่ได้ค่ะขับรถบ่เก่ง ออกนอกเมืองบ่ค่อยเก่งปานใดค่ะขับได้แต่กลางทุ่งนา ไปแล้วเด้อจ้า โอ้ยใกล้สิฮอดแล้วทางหน้าพุ่นละจ้าตอนนี้ ก็ขอโทษขออภัยเด้อคลิปว่าผู้ใดก็ได้หรือว่านางขวางทางก็อย่าว่ากัน เพราะว่าขับบ่เก่งค่ะไปได้ตามไฟแดงค่ะพี่น้อง อีกไฟแดงหนึ่งจั่งสิฮอดหม้องที่ต้องยูเทิร์นของเราค่ะพี่น้อง ศูนย์เพาะชำกล้าไม้อยู่ขวามือนี่เด้อพี่น้องแต่ว่าข้อยกลับหม้องนี้บ่ได้ ต้องไปกลับไฟแดงที่มันมีไฟแดงที่มันไปได้นะคะ เฮาบ่เก่งเฮาก็บ่ต้องประมาทเฮาก็บ่ต้องอันนี้ ที่จริงแล้วเขาให้เลี้ยวขวาตรงนี้น่ะ เข้าไปในศูนย์ได้เลยค่ะ แต่ตอนนี้นางขออนุญาตไปยูเทิร์นไฟแดงเด้อค่ะเด้อ ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่เก่งเฮาก็ปล่อยให้ผู้เพิ่นเก่งเพิ่นไปโลด ก็อยากบรรยายให้พี่น้องฟังอยากบรรยายให้พี่น้องฟังเพราะว่านางนั่นเป็นมือใหม่ สามีบ่อยู่ก็อยากให้เลาต่อ คลิปเลาให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่า โฆษณาก็เริ่มเข้าจักหน่อยแต่ว่าบ่ทันได้มีเงินเลยพี่น้องเลาเฮ็ดคลิปมาได้เกือบ2 ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ฝากพี่น้องติดตามเบิ่งนำแหน่เด้อจ้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ศูนย์เพาะชำกล้าไม้นครราชสีมาค่ะ เอามาเบิกต้นไม้จากเพิ่นได้ก็ไปขึ้นทะเบียนไว้ ได้จากต้นเพิ่นก็สิลงทะเบียนขึ้นทะเบียนไว้เด้อค่ะบ่แม่นว่าเพิ่นให้เราไป ซื่อๆเด้อค่ะ ปลูกป่าเพื่อถวายพ่อค่ะ ชมบรรยากาศร่มรื่นขนาดพี่น้องเห็ดแฮ่งหลายคัก แต่ว่าเห็ดนี่ก็ให้เจ้าหน้าที่ พิ่น เฮาเป็นประชาชนเฮาก็เข้ายากอยู่เด้อค่ะ นอกจากว่ามาติดต่อทางราชการถึงเวลาเพิ่นก็ปิด เพิ่นบ่ให้เฮาเข้ามาได้ง่ายๆเด้อค่ะ ตอนนี้ก็สิขอทำเรื่องรับต้นกล้าก่อนเนาะค่ะเนาะ ตอนที่สิไปขึ้นต้นกล้าจั่งสิให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้า ยินดีต้อนรับศูนย์เพาะชำกล้าไม้นครราชสีมาจ้า ขออนุญาตไปเฮ็ดเรื่องกันพี่น้อง ไปทำเรื่องรับต้นกล้าค่ะ ต้นกล้ายางนานะคะ มื้อนี้คนคือสิบ่ค่อยหลายดอก มื้อที่แรกคนบักหลายคักขนาดเลย ซั่วสิได้กลับบ้านจนว่ามืดจนว่าค่ำ บ่ได้กินฮอดข้าวเที่ยงนะพี่น้อง มื้อนี้ก็เข้าใจขั้นตอนแล้วก็สิเร็วขึ้นอยู่ค่ะ ให้พี่น้องขออนุญาตไปทำเรื่องก่อนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวค่อยพ้อกันอยู่ตรงนั้นโรงเรือนไหมค่ะ